เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยเจ้าของตกแต่งไว้อย่างดีเลยนะครับ หลังนี้เจ้าของตั้งใจอยู่เลยครับ ตกแต่งไว้อย่างหรูหราบ้านเดี่ยวสไตล์รีสอร์ทแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันทุกอย่างนะครับเนี่ยครับสวยหรูอย่างนี้ครับแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลย สำหรับพักผ่อนยามเกษียณหรืออยู่อาศัยครับ เดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง เฟอร์นิเจอร์ครบพื้นที่ก็กว้างขวางอยู่นะครับ100 ตารางวาเลยทีเดียว ภายในมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็มีต่อเติมครัวหลังบ้านให้ด้วย พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านครับ 140 ตารางเมตร แล้วก็มีพื้นที่หน้าบ้านเหลือๆจอดรถได้ 8-9 คันเลยทีเดียวนะครับ ตกแต่งไว้อย่างดีครับ ทั้งหลังสวยหรูดูดี มีระดับนะครับ ของแถมเพียบนะครับ ระดับพรีเมียมทั้งนั้นเลย ผ้าม่านหลุยโซฟาโคมไฟ ชุดรับแขก ตู้โชว์ built-in เครื่องนอนครับ เครื่องครัวเตาแก๊ส ฮูดดูดควัน ครับแถมให้ครบๆเลย ตู้เก็บของด้วย ตู้เสื้อผ้า built-in เตียงนอน โซฟา พร้อมครับ เครื่องทำน้ำอุ่นของ Panasonic นะครับ แล้วก็ทีวีอีก 2 เครื่อง ห้องน้ำหรูหราครับ สะอาดกว้างขวาง พิกัดแปลงนี้อยู่ ใกล้ๆกับวัดหนองน้ำส้มครับอำเภออุทัย ใกล้กับโรจนะประตูจีอิชิตันนะครับ การเดินทางก็สะดวกอยู่นะครับ มาจากสี่แยกขวาถนนโรจนะแค่ 7 กิโล เข้าทางวัดตโนดเตี้ยครับ ใกล้กับวัดบ้านช้าง มีพิกัด GPS ได้ด้วยนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ครับ ไกลแหล่งความเจริญอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่แออัดนะครับ มองดูรอบๆข้างนอกครับก็ยังโปร่งโล่งสบาย ต้นไม้เยอะเงียบสงบครับ ไม่พลุกพล่าน แต่ก็มีเพื่อนบ้านครับ อยู่ไม่ไกลกันไม่เปลี่ยวอยู่อาศัยได้จริง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ